รัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงกลาโหมเองก็ลงพื้นที่ที่อุบลราชธานีครับเยี่ยมทหารบาดเจ็บจากแนวชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อและก็ที่สำคัญให้กำลังใจกับทีมแพทย์พยาบาลที่ดูแลรักษาผู้ที่รับบาดเจ็บครับ ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ รัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่นะครับตรวจเยี่ยมอาการบาดเจ็บที่ ของทหารนะครับจากเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมมอบเงินและสิ่งของบำรุงขวัญ พร้อมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานภายใต้แรงกดดันอย่างต่อเนื่อง และให้กำลังใจญาติพี่น้อง โดยขณะนี้ครับโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ มีทหารได้รับบาดเจ็บจากเหตุปะทะดังกล่าวเข้ามารักษาโตวจำนวน 23 นายครับ
ค่ะรัฐมนตรีสว่าการกระทรวงกลาโหมเพิ่นก็บอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นผลมาจากภัยคุกคามอย่างต่อเนื่องส่งผลให้กำลังพลไทยได้รับบาดเจ็บและก็สูญเสีย ยืนยันว่าการปฏิบัติการของฝ่ายไทยนั้นเป็นไปตามหลักสากล และก็มุ่งเป้าเฉพาะเป้าหมายทางทหาร ขอให้พ่อแม่พี่น้องเชื่อมั่นว่าทางแม่ทัพภาคที่ 2 ที่เพิ่นบัญชาการสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนี่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในพื้นที่เป็นอย่างดี ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับมาว่าให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของกำลังพลและประชาชนเป็นสำคัญ ขณะเดียวกันรัฐบาลค่ะแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียกำลังพลที่เฮ็ดหน้าที่เพื่อชาติ ส่วนกำลังพลที่บาดเจ็บก็ยังมีขวัญกำลังใจดีพร้อมปฏิบัติหน้าที่อีกเทื่อค่ะ
หลังจากเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์แล้วนะครับ